ฐิสายูโร รับคุยกันบ่อยขึ้น หลังถูกจับตารักร่วมค่าย เล่นละครคู่กันในเรื่องเข็มซ่อนปลาย แล้วเคมีเข้ามาก จนบรรดาแฟนด้อม ยุติจับคู่ลุ้นรักนอกจอกันซะแล้วสำหรับฐิสา วริฐิสา กับยูโร ยอสวรรก แถมยังมีโมเมนต์ฟินและน่าสงสัยออกมาให้แฟนๆลุ้นตามเรื่อยๆกันซะด้วย ล่าสุด ยูโรขีดกลางฐิสา ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ที่หลายๆ คนจับตามอง หลังชาวเน็ตจับโป๊ะได้ว่าฐิสาเพิ่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดของยูโรมาด้วยกัน โดยทั้งสองตอบว่า ตอนนี้เราคุยกันบ่อยมาก เพราะเราเป็นซุปเปอร์เกมเมอร์ เราเปิดตี้กันบ่อยๆในเกม ก็ขอขอบพระคุณแฟนๆที่ยังคิดถึงคู่ของเราอยู่ ถ้าหากมีโอกาสก็คงได้กลับมาเล่นด้วยกันอีก แต่ต้องรอดูจากทางผู้ใหญ่ด้วย